ภายใต้กระแสนิยมแห่งการเปลี่ยนแปลงกับเทรนด์ในการพัฒนาที่เปลี่ยนไปทั้งเทคโนโลยี เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ผสานกับหลักคิด ค่านิยม เจตคติ และความเชื่อของผู้คนในปัจจุบัน ส่งผลให้หลายองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน ต้องปรับตัวให้ทัน และรับมือกับความเปลี่ยนแปลง เทศบาลตำบลเทพกระษัตรี นับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สำคัญของเมืองถลาง ทั้งในเชิงประวัติศาสตร์และปัจจุบัน ที่พร้อมปรับตัวมุ่งมั่นบริการสาธารณะ เน้นทำงานอย่างมีประสิทธิผล เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริชลัตน์ไตรรัตน์ นายกเทศมนตรีตำบลเทพกระษัตรี ในฐานะที่ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ให้ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากที่ได้มีโอกาสเข้ามาบริหารเทศบาลตำบลเทพกระษัตรี ร่วมกับทีมบริหาร ส่วนราชการ ฝ่ายสภา เครือข่ายชุมชน และพี่น้องประชาชน ซึ่งนับเป็นความโชคดีที่พวกเราได้มีโอกาสร่วมกันขับเคลื่อนนโยบาย แผนงานโครงการที่เป็นประโยชน์ ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนเข้มแข็ง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ บริหารจัดการแบบบูรณาการ มุ่งผลสัมฤทธิ์และประสิทธิผลของงานเป็นสำคัญ เราเน้นพัฒนาส่งเสริมมาตรฐานการบริการที่รวดเร็ว ทันสมัย ยกระดับสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ให้ได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญ วางระบบโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาให้ได้มาตรฐาน เพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนในท้องถิ่น ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ได้รับบริการด้านสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึง เปิดโอกาสทางการศึกษา สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ สู่ชุมชนเข้มแข็ง ปลอดจากปัญหายาเสพติด เกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ ศิลปะวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น เทศบาลตำบลเทพกระษัตรีของเราให้ความสำคัญกับหลักธรรมาภิบาล โดยเฉพาะหลักการมีส่วนร่วม เราเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมตามแนวคิดเทพกระษัตรีบูรณาการบริหารอย่างมืออาชีพ
เทศบาลตำบลเทพกระษัตรีเป็นหนึ่งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของตำบลเทพกระษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ที่มีความเป็นเอกลักษณ์และทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ตามประวัติศาสตร์สองวีรสตรีเมืองถลาง สมัยสงครามเก้าทัพ ได้กระทำการป้องกันรักษาเมืองถลางไว้อย่างเต็มความสามารถมิให้ข้าศึกตีหักเอาเมืองได้ เทศบาลตำบลเทพกระษัตรี เป็นเมืองพหุวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา ทั้งพุทธ มุสลิม จีน ที่อาศัยอยู่รวมกันอย่างกลมเกลียวและมีความสุข พนักงานและบุคลากรนับเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนจากนโยบาย โดยนายกเทศมนตรีตำบลเทพกระษัตรี ที่แถลงต่อสภาท้องถิ่น สู่การลงมือปฏิบัติเพื่อขับเคลื่อนนโยบาย สู่โครงการและบริการสาธารณะที่มีความสำคัญผ่านหนึ่งสำนักเจ็ดกองได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล กองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กองคลัง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการสังคม กองช่าง กองการประปา และกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ โดยการมุ่งมั่นตั้งใจทำงานตามหลักธรรมาภิบาล อาศัยการมีส่วนร่วมในการนำนโยบายของผู้บริหารไปสู่การปฏิบัติ ผ่านสำนัก กอง เพื่อให้ประชาชนที่มารับบริการมีความพึงพอใจ จุดแข็งที่นับเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จของเทศบาลตำบลเทพกระษัตรี ที่ทำให้งานออกมาดีและมีประสิทธิภาพ ล้วนมาจากการทำงานอย่างเข้าใจ เห็นเป้าหมายร่วมกัน ทั้งผู้บริหาร ฝ่ายสภา พนักงาน บุคลากร และทุกคนร่วมมือกัน จนทำให้งานประสบความสำเร็จ เทศบาลตำบลเทพกระษัตรี เน้นวิธีการทำงานแบบมืออาชีพ เน้นการทำงานเชิงรุก ให้ทันต่อการดูแล ด้วยหลักคิดที่ทันสมัย อาทิ งานก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซม โครงสร้างพื้นฐาน ระบบไฟฟ้า ระบบน้ำประปา และถนนต่างๆ ในเขตเทศบาลตำบลเทพกระษัตรี จะต้องมีมาตรฐาน เพื่อรองรับการขยายตัวของเมืองทั้งในปัจจุบัน และอนาคต จึงทำให้เทศบาลตำบลเทพกระษัตรี เป็นเมืองที่มีความสะดวก ปลอดภัย น้ำไหล ไฟสว่าง หนทางดี ด้วยหลักคิด ค่านิยม เจตคติและความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การพัฒนาท้องถิ่นจึงจำเป็นต้องอาศัย ความรู้ ความเข้าใจ และหนักแน่นในการพัฒนา เพื่อปลูกฝังให้คนท้องถิ่นมีความรักและภูมิใจ ในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปลุกสำนึกความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ทำนุบำรุง และอุปถัมภ์ทุกศาสนา ให้มีบทบาทสำคัญในการปลูกฝัง คุณธรรม จริยธรรม สร้างสันติสุข และความปลองดอง สมานฉันท์
เทศบาลตำบลเทพกระษัตรี เรามุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชน ที่นับเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญที่มีพลังทรงคุณค่า ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจ ภูมิปัญญาและวิถีชีวิต เรามุ่งสนับสนุนสินค้าชุมชน ฝึกการสร้างอาชีพ และพัฒนาความสามารถ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ พัฒนาเมืองให้มีความสอดคล้องกับวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของท้องถิ่น
เทศบาลตำบลเทพกระษัตรีให้ความสำคัญกับงานด้านสวัสดิการสังคมที่นับเป็นงานที่ต้องเอาใจใส่ มุ่งมั่นเป็นอย่างมาก เพราะคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนจะดีขึ้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องเน้นการบูรณาการเชิงรุกในการดูแลสวัสดิการกลุ่มต่างๆ และเปิดโอกาสให้เครือข่ายได้เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาท้องถิ่นทั้งเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส เทศบาลตำบลเทพกระษัตรี เน้นบูรณาการงานสาธารณสุขที่ทันสมัย สร้างเครือข่ายในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรค ตลอดจนการให้ความสำคัญกับการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ เทศบาลตำบลเทพกระษัตรียังมุ่งเน้นงานด้านการรักษาความสะอาดและการบริหารจัดการขยะที่มีคุณภาพ เพื่อทัศนียภาพที่สวยงามของเมือง เหมาะสำหรับเมืองน่าอยู่ เมืองน่าเที่ยว การจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กในท้องถิ่น เป็นเรื่องที่เทศบาลตำบลเทพกระษัตรี ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ในการให้โอกาสทางการศึกษาที่ดี และมีคุณภาพให้กับลูกหลาน โดยมุ่งพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กให้มีคุณภาพ สามารถพัฒนาเด็กให้มีศักยภาพสูงสุด ตามช่วงวัยของผู้เรียน ส่งเสริมการจัดการศึกษาของโรงเรียนให้มีคุณภาพ มาตรฐานเป็นที่ยอมรับ สร้างบรรยากาศสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้สำหรับเด็ก เพื่อเตรียมพร้อมให้ลูกหลานได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ เทศบาลตำบลเทพกระษัตรี นับเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสมัยใหม่ ที่มีความทันสมัยท่ามกลางกระแสนิยมแห่งการเปลี่ยนแปลงกับเทรนด์ในการพัฒนาที่เปลี่ยนไป ส่งผลให้เทศบาลตำบลเทพกระษัตรีสามารถปรับตัว ผนึกจุดแข็ง คว้าโอกาสรับมือกับความเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้อย่างรวดเร็ว โดยอาศัยทักษะการบริหารอย่างมืออาชีพ จึงประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับมาโดยตลอด
ความสำเร็จและความภาคภูมิใจในการทำหน้าที่นายกเทศมนตรี คือการได้มีทีมบริหาร พนักงานบุคลากร เครือข่ายชุมชนที่เข้าใจ ร่วมกันขับเคลื่อนพัฒนาเมืองในมิติต่างๆ เป็นโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาออกแบบกำหนดอนาคตของบ้านเรา ให้เป็นเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวที่อุ่นใจใครๆก็อยากมา
พบปะง่ายชายคลองเป็นกันเองกับชาวบ้านค่ะ
ทำงานเป็นเห็นพ้นคนหยกหยองค่ะ
ทำงานจริงจังมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ
เก่งเข้าถึงง่ายเป็นกันเอง
มีความสุขรู้สึกปลอดภัยค่ะ
สวยทำงานเก่งใจดี
น่าเชื่อถือมีความเป็นมืออาชีพ
เทศบาลตำบลเทพกระษัตรีมีความตั้งใจที่จะร่วมมือบูรณาการทุกภาคส่วนโดยกระบวนการมีส่วนร่วมมุ่งพัฒนาเทศบาลตามนโยบายภายใต้องค์ความรู้และแนวคิดการพัฒนาเมืองในทุกมิติและต่อยอดขยายความคิดร่วมมือกับผู้นำชุมชนท้องถิ่น เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรสู่ความสำเร็จภายใต้แนวคิดเทพกษัตรีบูรณาการบริหารอย่างมืออาชีพ จึงเป็นจุดสะท้อนถึงเคล็ดลับความสำเร็จขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ชุมชนเข้มแข็ง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ บริหารจัดการแบบบูรณาการที่มุ่งผลสัมฤทธิ์และประสิทธิผลของงานเป็นสำคัญ